เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ใน Genshin Impact นะครับก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่แบบ ไม่มีหาอะไรทำนะครับแล้วก็วันนี้เราก็อยู่ในเราอยู่กับ การยูนะครับซึ่งการยูเนี่ยถือว่าแรงสุดใน ID ผมเลยครับแรงขนาดไหนเหรอแรงขนาดที่สามารถที่จะลากหัวคมๆมอนได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะ ลากหัวคมๆไอชายได้นะครับ
敗者に優しいからね。
ก็วันนี้เราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับแล้วเราก็เห็น ซิซินเมดตรงนั้นเราก็อยากจะหาเรื่องนะครับไอ้ควายอี กูหาเรื่องแม่งเลย นี่กูแค้นมึง ตอนเวลต่ำมึงทำกูไว้เยอะกูมีการอยู่ละเช็ด fuck ไปเลย เป็นเชี่ยอะไร วะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวผมขอเติม HP การยูก่อนนะครับรู้สึกว่าการยูจะเริ่มไม่ไหวนะครับ แค่จะเติม HP ยังแหลกเลยแต่ไอ้นั่นมันก็จะ ล้มแล้วนะครับ เราก็ จัดการไปเลยแล้วก็หลบแบบ HD นี่ครับคือประสิทธิภาพของการยูผมนะครับแต่การยูผมนี่อาจจะ เรียกได้ว่าอ่อนหน่อยนะครับโดนอะไรนิดเดียวนี่คือแบบ โอเคนะครับนี่ก็คือบ้านผมนะครับนี่คือสภาพบ้านผมนะครับบ้านผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะพาไป ดูในบ้านครับว่าในบ้านมีใครบ้าง นี่คือสภาพบ้านของผมนะครับเป็นบ้านขยะเฮ้ยไม่ใช่นี่คือบ้านของผมนะครับก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับหน้าบ้านนี้ก็จะมีของแม่งเต็มเลยนะครับเนี่ยแม่งแบบโคตรรกนะครับแล้วก็ในนี้ครับก็จะมีโยอิมิยะครับหวัดดีครับโยอิมิยะหวัดดีครับก็เราก็ไม่มีอะไรมากครับไหนมาดูแต่ละห้องนี่ครับว่าแต่ละห้องมีใครบ้าง ห้องนี้นะครับก็จะมี ผู้เต่านะครับอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็เรามาดูห้องต่อไปนะครับกูว่ากูไปดูชั้น2ดีกว่าครับ นี่คือชั้น2นะครับซึ่งก็จะมีการยูคุยกับโทมะตรงนี้ครับสวัสดีครับการยูกับโทมะเป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับโอเคนะครับไหนมาดูห้องนอน กูโดนการยู กูติดการยูกูออกไม่ได้เอากูติดเอากูติดโอเคโอเคเราไปดูห้องนอนกันเลยนะครับ นี่คือห้องนอนผมนะครับ ก็จะเป็นสภาพประมาณนี้ครับ เตียงของผมเนี่ยก็จะเป็นเตียงสีฟ้าฟ้าสีมันสีอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ แต่ตรงนั้นจะมีทีวีนะครับ เนี่ยมีทีวีประมาณ2เครื่องนะครับ ไหนเราลองไปดูห้องคอมนี่ห้องคอมแบบเป็นยังไงบ้างนะครับ ห้องคอมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือเครื่องผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เปิดหนัง อยู่นะครับ โอเค ไม่ดูแล้วเดี๋ยวช่องบินนะครับ โอเคนะครับ ออกจากบ้านกันเลยดีกว่า โอเคหวัดดีการยูอีกครั้ง ไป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 ออกจากบ้านกันเลย เอาละครับ วันนี้เราจะมาสู้กับมังกรครับ ผมจะเอาการยูมาสู้กับมังกรครับว่าจะแรงแค่ไหนนะครับ ยิงไปเลยครับการยู โอ้โห เนี่ย แทบไม่ต้องเข้าใกล้เลยนะครับ อ้าว มันไปไหนละอ๋อ มันจะใช้ผ้าท่าพุ่งตัวนะครับ ตอนนี้การยูให้สีเหลือน้อยหลบแม่งเลย อ้าว เมื่อกี้อาจจะหลบไม่ค่อยได้นะครับ โอ้โห โอเค เนี่ยหลบ นี่ แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆครับ ยิงไปเรื่อยๆ เอาการยูยิงนี่แหละ เนี่ย โอ้โห แทบไม่ต้องเข้าใกล้ แล้วก็พอมังกรล้มนะครับ ก็ โอ้โห เดี๋ยวทำไมเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวคือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยว นี่การยูโคตรแรงเลยนะครับ ก็พอแรงอยู่นะครับ โอ้โห ทำไมผมชอบพูดโอ้โห บ่อยจังเลย เมื่อไหร่กูจะเลิกพูดคำว่าโอ้โหเนี่ย มา โอ้โหเนี่ยอีกแล้ว โอ้โห อีกแล้ว โอ้ย โอ้โห พูดไป พูดไปเล่นไปนี่มันลำบากจริงๆ มา เราจะจัดการเกาะอีกรอบนะครับ แล้วก็หลบนะครับ ตรงนี้พื้นมันก็จะเริ่มแตกแล้วนะครับ เราก็ต้องหลบนะครับ หลบไปเรื่อยๆ ตรงนี้คืออยู่นานไม่ได้ครับ เพราะมันจะทำให้HP เราลดลงเรื่อยๆนะครับ โยโยโย อ้าวมันไปไหนละ รู้สึกว่าเล็งในมือถือนี่ค่อนข้างยากเลยครับ ยิ่งตอนอัดวิดีโอนี่แม่งโคตรยากเลยนะครับ แล้วกูก็ การยูก็จะหมดสติอีกแล้วนะครับ นี่ อีกรอบอีกรอบ อีกรอบ อีกรอบ แล้วก็ล้มไปซะ อ้าว อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟึบ อ้าวทำไมไม่เกิดอะไรขึ้นอ๋อ เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห รู้สึกว่าการยูจะแย่แล้วครับ นี่ยิงไปเรื่อยๆ มา การยูต้องชนะ นี่ นี่เรียบร้อยครับ การยูก็ชนะมังกรได้แล้วครับ นี่เป็นแบบความเทพของการยูนะครับ โอเคเฮ้ยรู้สึกเบื่ออยากหาเรื่องมอนอยากเอาการยูไปหาเรื่องมอนเนี่ยแต่โอ้โห HP โคตรน้อยไหนลองดูดิลากหัวหกครบลากหัวลอดหัวโอ้โห
ปืนไรเฟิลนะครับ
โอ้โหโคตรแรงโคตรแรงโอ้โหนี่ เรียบร้อยมอน2ตัวนี่แค่หลับไปเลยครับโอเคนี่คือความแรงของการยูครับแล้วกูก็พูดโอ้โหอีกแล้วเมื่อไหร่กูจะได้เลิกพูดคำว่าโอ้โหวะและนี่ก็คือเกาะเซไลนะครับทุกคนซึ่งเป็นเกาะที่ บรรยากาศนี่ไม่ค่อยจะดีนะครับบรรยากาศนี่แบบโคตรเลวร้ายนะครับ โอเค ไหนมาดูซิเกาะนี้มีอะไรบ้าง ซึ่งเกาะนี้ก็จะมีเกาะเล็กๆนะครับมันเป็นอะไรนะ ไหนดูซิเกาะเล็กๆนี้มันคือเกาะอะไร มันเรียกว่า อาซาเซชายนะครับซึ่ง ไอเกาะเล็กๆเกาะนี้น่ะจะมีแมวอยู่ครับนี่ไงแมวหวัดดีครับแมวเอาการยูมาหวัดดีแล้วก็ ลากหัวคมๆแมวไปหนึ่งรอบนะครับ โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับก็วันนี้เนี่ยอาจจะสั้นๆนะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยคิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับแล้วก็อยากจะอัพคลิปในวันที่14 กุมภานะครับ ก็เลยแบบไม่อยากให้ช่องมันว่างอ่ะแล้วก็อยากจะอัพในวันที่14 กุมภาก็เลยอัพคลิปนี้มานะครับ โอเคก็วันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นกับผมนะครับก็สามารถที่จะดูเนี่ย ID ตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย UID เนี่ย โอเคนี่แหละ UID
次の仕事は。
โอเคนะครับก็จบแค่นี้นะ โอเคไว้เจอกันนะครับดอสวดครับ
สวัสดีครับผมเต้เชนไฟเยอร์นะ